กำลังเรียน basic อยากรู้ superior ไปถึงระดับไหนปลายทาง เน้นการทำงานเป็นทีมครับ ไม่สามารถทำคนเดียวได้ เราก็จะได้ใช้ซูวีครับ เราได้เสิร์ฟมากขึ้น เขาบอกเลยว่าให้เอาจานมาเองก็ได้ จัดจานตามฟรีสไตล์นี่ผมคุยจนแบบ <laughs> ดินสอหักเลย สวัสดีครับ ผม ManCanCook นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังและรีวิว การเรียน Superior French Cuisine ที่ Le Cordon Bleu ครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังลังเลสงสัยว่าจะ หรือกำลังเรียน basic อยากรู้ superior ไปถึงระดับไหนปลายทาง คนเรียน intermediate แล้วอาจจะคิดว่าจะไป superior ดีไหม ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันตอนแรกนะ รวมถึงยังไม่เคยเรียนเลยก็จะได้มาสัมผัสกัน ลองฟังดูว่าขนาดไหนนะ ความแตกต่างอย่างแรกในการเรียน Superior French Cuisine ที่ Le Cordon Bleu คือ 1. เน้นการทำงานเป็นทีมครับ เพราะว่าทุกๆเมนูที่ เรียน ไม่สามารถทำคนเดียวได้ ใน 1 เมนูบางครั้งเนี่ยอาจจะมีส่วนโปรตีนสัก 2 ส่วน 2อย่าง เช่น มีเนื้อสัตว์ ทำ2แบบอะไรเงี้ย แต่ว่า element ตัวประกอบอื่นๆ เช่นแบบการแต่งจาน garnish side dish ที่วางข้างๆอะไรเงี้ย หรือว่าพวกคาร์โบไฮเดรตอะไรก็แล้วแต่ที่เสิร์ฟคู่กันหรือซอสอะไรเงี้ยมันก็รวมกันแล้วเป็น 10เรียกว่า เราไม่น่าจะเสร็จได้ นะครับเดี๋ยวจะมาค่อยเดี๋ยวพูดดีๆว่าไอ้พวก element คืออะไรนะ ต่อมาก็คือเรื่องของการ ที่เราจะได้ใช้อุปกรณ์ที่ทันสมัยมากขึ้น ทางลัดมากขึ้น เช่น สมัยก่อนการทำสเต็กให้สุกเนี่ย เราก็ต้อง sear แล้วก็ไปอบใช่ปะแต่ตอนนี้คือเราก็จะได้ใช้ซูวีครับ อ่ะ3คือ อันนี้คือเพิ่งสดๆใหม่ๆครับ เราได้เสิร์ฟมากขึ้น ธรรมดาแล้วเนี่ยตอนเรียน Basic Intermediate จะเป็น 1 practical หรือ 1 ภาคปฏิบัติเนี่ย เราก็จะได้1เสิร์ฟ1จานนานๆที2บ้าง แต่ว่า 2 จานมันคือเป็นเครื่องเคียงอ่ะเป็นอีกอันหนึ่งอ่ะ แต่นี่คือการตั้งใจเสิร์ฟ2จานเป็นรูปแบบ2เสิร์ฟ เพื่อเหมือนเขาสอนเรื่องการทำ zero waste ด้วยว่า zero waste คืออะไรคือเน้นของไม่เหลือเลย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าของไม่เหลือคืออะไรอีก ก็ง่ายๆว่าอย่างเช่นล่าสุดทำเป็ดใช่ป่ะ เราก็จะได้ทำ เป็ดอบกับเป็ดเหมือนเป็ดตุ๋นเลย ก็จะให้2อารมณ์กัน ก็เสิร์ฟเป็น2จาน แล้วก็มี side dish อะไรโผล่ไปเป็น3ด้วยซ้ำ และข้อถัดไปนะครับก็คือสมัยก่อนเราทำ อาจจะเป็นแบบ baby carrot เนาะเราอาจจะไปอบจะไป glaze อะไรก็ได้เนาะเราก็สไลด์สไลด์สไลด์เอาเปลือกแล้วก็ไป glaze อะไรเงี้ย เปลือกก็ไปทิ้ง แต่พอเรา เรียนเนี่ยจริงๆผมเคยสงสัยมานานแล้วว่า บางทีผมเป็นคนไม่ชอบแต่งจานด้วยดอกไม้ เพราะหนึ่งไม่มีรสชาติ เวลากินรู้สึกเหมือนกินอะไรไม่รู้ที่มันไม่มีรสชาติอ่ะ สองคือเปลืองเพราะมันแพงใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเลยอะไรเงี้ยแบบเหมือนซื้อมาแต่งจานนั้นแต่ว่าถ้า วันนั้นทำแค่ 2-3 จานมันก็ไม่ได้คือเสียดายอ่ะไม่ได้เพิ่มรสคุณค่ารสชาติแล้วก็ ไม่ใช่แนวผมแล้วกันพอมาเรียนระดับ superior เนี่ยเราจะเรียนรู้เรื่อง การใช้ zero waste ก็คือใช้เครื่องเคียงตลอดเลยเปลือกแครอทเราก็เอาไปอบอาจจะโดนน้ำมันแล้วก็ไปอบต่อเพื่อทำ เป็นของแต่งจาน ตัวเนื้อเราก็ แครอทเรายังสามารถทำได้2แบบนะ ทำไป glaze ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งทำ purée ก็คือเราสามารถเอาเปลือกไปทำอย่างอื่นได้ด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็เนื้อทำได้หลายแบบแล้วก็อย่างแอปเปิลอย่างเงี้ยเปลือกแอปเปิลก็ไม่ทิ้งครับ แต่ก่อนเนี่ยมันจะมีบางเมนูที่เอาเปลือกแอปเปิล ไปใส่ในซุปบ้างแต่นี่ก็คือเอาเปลือกมากินเลย เอาไปอบแล้วเป็นเครื่องเคียงคือมันทำให้รู้สึกว่าของแต่งจานก็คือตัววัตถุดิบนั่นแหละ สมัยก่อนคำว่าของแต่งจานผมคือวัตถุดิบที่เป็น เหลือแต่ไม่ได้ทำอะไรแต่ว่ากะว่าเขาปรุงนิดนึง แล้วก็อย่างเช่น วัตถุดิบเดียวกันปรุง2อย่างก็ได้2รสชาติคือบางของอย่างเดียวกันก็เสิร์ฟได้หลายแบบเนี่ยนั่นคือการรู้ว่าอ๋อ garnish เราสามารถใช้ระบบ Zero Waste ก็คือเอาเปลือกมาใช้ เอาเศษมาใช้ ไปอบหรือไปนั่งหนังปลาแต่ก่อนทิ้งหมดเลยนะตอนนี้หนังปลาถ้าเป็นหนังปลาที่ไม่มีเกล็ดไม่เสียหายปลาซีบาสอย่างเงี้ยเราก็หนังปลาไป โดนน้ำมันแล้วก็ไปอบหรือบางทีก็ไม่โดนน้ำมันก็อบเลยก็ได้ขึ้นอยู่ว่าอยากได้สีเปล่าข้อสุดท้ายดีกว่าข้อสุดท้าย เขาเรียกว่า declination ครับเรารู้จักการเป็นทีมทันสมัยมากขึ้นรู้จักจัดจานได้หลายแบบว่าจากของเดียวกันแล้วก็ garnish จาก zero waste คราวนี้รู้จักคำว่า declination declination จะคล้ายๆกับการทำ garnish เหมือนกันแต่ว่าส่วนตัวผมจะมองว่ามันเหมือนโฟกัสว่าของเดียวกันเสิร์ฟได้หลายแบบ ยังไงอย่างกลับไปที่แครอทครับ แครอทเนี่ย เสิร์ฟได้3แบบก็ได้เช่นเอาแครอทหั่นส่วนหนึ่งนะ baby แครอทหรือว่า baby แครอทยาวก็ได้หั่นส่วนหนึ่งนะครับไป glaze น้ำมันแครอทอีกส่วนหนึ่งไปทำเป็น purée เปลือกแครอทก็เอาไปอบก็มีทั้งอบ มีทั้ง glaze แล้วก็ purée 3อย่างแล้ว declination ก็คือการทำสิ่งเดียว วัตถุดิบเดียวกันได้หลาย texture ฉะนั้นเนี่ย ในการเรียนในครั้งนี้จะเข้าใจเรื่อง declination มากขึ้น ว่าของเดียวกันเสิร์ฟได้หลายแบบไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำโน่นหรือแม้กระทั่งเนื้อปลาก็สามารถทำได้หลายแบบ เสิร์ฟแบบนึงก็ไปอบ เสิร์ฟแบบนึงก็ไปตุ๋น เหมือนเป็ดที่เพิ่งทำล่าสุดอ่ะอันนึงอบอันนึงไปตุ๋นอย่างเงี้ยก็เรียกว่าต้มดีกว่าเหมือนต้มเบาๆจริงๆจะมีสิ่งสุดท้ายเมื่อกี้เพิ่งนึกออกนะ ก็คือการได้ จัดจานครับ เรื่องจัดจานเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่า ในการเรียนระดับ superior ทุกคนจะได้จัดจานเอง เขาบอกเลยว่าให้เอาจานมาเองก็ได้ จัดจานตามฟรีสไตล์นี่ผมคุยจนแบบ <laughs> ดินสอหักเลย จัดจานตามสไตล์ตัวเองได้ แล้วก็เขาก็ให้การสอนเลยนะว่าจัดจานยังไงเดี๋ยวผมจะมาค่อยเล่าให้ฟังว่าที่Le Cordon Bleu มี หลักการจัดจานยังไงในสักคราวหนึ่งแล้วกันเนาะ request มาใต้คอมเมนต์ถ้าอยากได้นะผมก็ยังเรียนรู้นะในสไตล์ของ Le Cordon Bleu นะก็ถือว่าเป็นสากลใช้ได้เลย ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปถือว่า นี่คือสิ่งที่แตกต่าง แล้วคุณครูที่สอนผมเนี่ยเป็นเชฟอูดอฟนะครับก็ถือว่าเป็นผู้อำนวยการที่ ของ Le Cordon Bleu ที่ว่า เก่งมาก ภาษาอังกฤษพูดฟังยากมากจริงๆแต่ดีครับก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมาตรงนี้นะเดี๋ยวเราว่างๆจะพูดเรื่องข้อสอบทีหลังนะพอเข้ามาปุ๊บโดนข้อสอบเดี๋ยวเราคุยกัน ก็เรื่องการจัดจานเมื่อกี้จะมีเรื่องพูดเรื่องการ plate พูดเรื่องสีพูดเรื่อง texture แล้วก็การเลือกจาน เรียกว่าเรียน superior เถอะถ้าใครมาถึง intermediate แล้วไม่เรียนแล้วเสียดายมากหรือแบบ เรียน basic แล้ว superior จะได้อะไรก็ คือผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าคนอื่นบอกว่าแตกต่างจากนี้คืออะไรแต่ส่วนตัวผมได้ครับอันนี้เป็นความเห็นนะ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าเป็นประโยชน์นะครับก็แชร์ให้เพื่อนและแนะนำนะครับสำหรับ การทำคอนเทนต์นี้จะได้มีกำลังใจทำต่อไป ถ้าชอบกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยข้างล่างหรือไปคุยได้ใน Facebook Fanpage ManCanCook Channel วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ